ลูกจะพลิกคว่ำตื่นทั้งคืน ลูกเองก็นอนหลับไม่สนิทแม่เองก็แทบไม่ได้นอน เพราะกังวลกลัวว่าหน้าลูกจะอุดกับที่นอนเกิดเป็นโรคไหลตายและอาจเสียชีวิตได้ แม่ก็สามารถใช้ snoozzzผ้าห่อตัวกันพลิกมาใช้กับลูกได้ โดยจัดให้ลูกนอนหงายและติดเทป เพื่อให้ลูกนอนในท่านอนหงายที่ปลอดภัยตลอดการนอน แม่เองก็หมดกังวล และไม่ควรใช้หมอนข้างต่างๆ มาดันตัวลูกไว้เพื่อไม่ให้ลูกพลิกตัว เพราะอาจทำให้เสี่ยงต่อการอุดกั้นทางเดินหายใจของลูกได้ snoozzzผ้าห่อตัวกันพลิก ตอบโจทย์คุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกทุกคน เพราะปัญหาการนอนของลูกก็ส่งผลต่อปัญหาการนอนของคุณพ่อคุณแม่ด้วยเช่นกัน หากได้ตัวช่วยที่แก้ปัญหานี้ได้ ก็จะช่วยทำให้คุณพ่อคุณแม่และลูกน้อยนอนหลับสบายยิ่งขึ้น ใช้งานง่ายปรับขนาดได้ใช้ได้กับลูกตั้งแต่ในวัยทารกแรกเกิดจนถึง 2 ปี หรือที่น้ำหนักตัวลูก 11 กิโลกรัมค่ะ ใช้ได้กับที่นอนเด็กหลากหลายขนาดรวมถึงเบาะกันกรดไหลย้อนซักเครื่องได้แห้งเร็วค่ะแม่ เพื่อลูกน้อยนอนหลับสบายตลอดการนอนห่อตัวลูกกันพลิกได้ ลดการนอนสะดุ้งผวาลูก ช่วยจัดท่าให้ลูกนอนในท่านอนที่ปลอดภัยได้ คนเป็นแม่ก็อุ่นใจไร้กังวลแล้ว